ใจเย็นๆไว้ก่อนพี่ชายฉันคือถุงยางอนามัยหญิงน้องสาวของพวกคุณเองน้องสาวใช่แล้วพวกคุณไม่รู้จริงๆเหรอฉันปกป้องพวกคุณจากภัยไงเฮ้เฮ้ฟังดูดีนะ แล้วทำไมเธอจึงขนาดใหญ่กว่าเราอ่ะเพราะว่าฉันมันทำตัวให้เหมาะกับทุกๆขนาดนะสิแต่เดี๋ยวก่อนต้องดูแปลกๆอ่ะเหลวไหลแต่นายคอยอะไรอยู่ล่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้เธอคือน้องสาวเราอ่ะปกป้องจากภายนอกหรือภายใน ใช้เครื่องป้องกันเสมอหยุดพร่เชื้อเอง